นี่จ้า แต่ว่ายังเกิดยังยังไม่เยอะเลย มีแค่นี้เอง นี่ค่ะ ผักกูด นี่ เก็บให้ดูเลยค่ะ โอ้ยกำลังอ่อน ผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะอันนี้ นี่จ้า ผักกูด อันนี้ผักกูดค่ะ ถ้าเป็นต้นเฟิร์นที่กินไม่ได้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ไม่มีขนนะคะ นี่ เก็บมันอ่อนไป มาแล้วก็เอาไปผัดสักนิดนึงพ่อ นี่ นี่จ้ะ ต้นแฝดเขาก็จะอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าต้นเฟิร์นค่ะ ผักกูดเห็นไหมคะ ผักกูดอันนี้เขาจะไม่มีขน นี่ค่ะ จะเกลี้ยง จะเกลี้ยงประมาณนี้ ผักกูด อันนี้มัน ยอดมันเล็ก แถวนี้ดอกเขาจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่ได้อยู่แถวลุ่มน้ำ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ ที่มันกินไม่ได้ก็เป็นต้นเฟิร์นค่ะ ต้นเฟิร์นน่าจะอยู่บนเขาทางนู้น ขนเขาจะเยอะ นี่ค่ะ นี่ เก็บดังนี้ไหมจ๊ะเพาะเลย นี่ค่ะ นี่ โอ้ยยังเกิดยังไม่เยอะเลย เอายอดใหญ่ๆก็พอ แต่ว่าประมาณเนี้ย ผัดอร่อย <laughs> เนี่ย ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่กุ้ง ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยค่ะ ลวกกิน น้ำจิ้ม กับน้ำพริก อร่อยเหมือนกันค่ะ ทำเมนูได้หลายอย่าง บางคนเขาก็ จะ อืม แวะมาดูผักกูดค่ะ อืม ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่เกิดนี่ ผักกูด